สวัสดีครับ วันนี้มาดูแรมจาก จีนกันนะครับ ยี่ห้ออะไรไม่รู้ burn อยู่ห้องร้อนๆ 30C ปลืด ไว้เดี๋ยวค่อยลงน้ำนะครับ นี่ CPU 5 กิก แรม 4600 CL17 ล้วน 1T นะครับ แพทที่ออด ออนแอร์ออนแอร์นะครับวันนี้ ไฟ 1.56 โวลต์นะครับ ไม่มีพัดลมพัด mem test ยังไม่แดงนะ ผมลองดูเฉยๆประมาณนี้ นี่ครับ